สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะครับของโรงเรียนมัธยมยานากาวะ ครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องรากที่สองของจำนวนจริงที่เราเรียนผ่านไปแล้วนะครับเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่สับสนนะครับครูก็จะมาสรุปบทเรียนที่เรียนผ่านไปแล้ว ก็มาสรุปบทเรียนให้เธอได้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งว่า ในเรื่องรากที่สองของจำนวนจริงเนี่ยมันจะมีตัวนิยามอยู่สองทฤษฎี นะ ก็คือ กรณีแรก ถ้า a เป็นจำนวนจริงใดหรือศูนย์แล้ว รากที่สองของ a คือจำนวนจริงเห็นไหมคือจำนวนจริงที่ยกกำลังสอง แล้วเท่ากับ a สัญลักษณ์ที่เราจะใช้ แทนคำว่ารากที่สองของ a มันก็คือตัวนี้ นะมันก็คือตัวนี้ กับตัวนี้ นะแทนรากที่สองของ a ตัวนี้หมายถึงแทนสัญลักษณ์รากที่สองของ a ที่เป็นบวก ตัวนี้แทนสัญลักษณ์รากที่สองของ a ที่เป็นลบนั่นจึงสรุปว่ารากที่สองของจำนวนจริงใดๆก็แล้วแต่มันจะมีค่ารากอยู่สองค่า คือค่ารากที่เป็นบวกกับค่ารากที่เป็นลบ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ถ้าครูให้ a เป็นจำนวนจริงใดๆแล้ว รากที่สองของ a ไปยกกำลังสองต้องเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ a จึงเท่ากับ a ตรงนี้นักเรียนต้องมีความรู้เรื่องการถอดค่าสมบูรณ์ซึ่งครูได้สอนเธอไปแล้วในหลักการถอดค่าสมบูรณ์ของจำนวนจริงใดๆนักเรียนเปิดกลับไปย้อนดู ตอนนี้สองประเด็นเนี้ย เวลาเราทำข้อสอบหรือโจทย์ออกข้อสอบมาหรือทำแบบฝึกนักเรียนต้องไปดูลักษณะของโจทย์ ว่า เราจะทำกรณีไหนจะใช้ตรงไหนไปคิดไปหาค่ารากที่สองของจำนวนจริงนั้น นักเรียนดูตัวอย่างต่อไปนี้ ดูนะนักเรียนดูตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่าง จงหา รากที่สอง ของ จำนวนจริง นะจงหารากที่สองของจำนวนจริง ต่อไปนี้ นะจงหารากที่สองของจำนวนจริงต่อไปนี้นักเรียนดูข้อหนึ่งเลย ครูให้โจทย์ข้อหนึ่งมาว่า นะในการหารากที่สองนะครูให้โจทย์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ครูให้โจทย์นี้ ครูให้โจทย์ว่า16 เขาถามว่ารากที่สองของ16นะรากที่สองของ16มันมีค่ารากได้ทั้งค่าที่เป็นบวกและค่ารากที่เป็นลบเข้าใจนะเขาถามว่าค่ารากที่สองของ16นะไอ้ค่ารากที่เป็นบวกนะมันมีค่ารากเท่าไหร่ และค่ารากที่เป็นลบของ16นะมันมีค่ารากเท่าไหร่อ่ะนักเรียนมาดูตรงนี้เลยวิธีทำ ถ้านักเรียนทำโดยใช้กฎเกณฑ์ข้อที่1นะถ้านักเรียนทำโดยใช้กฎเกณฑ์ข้อที่1นักเรียนบอกอย่างนี้เลยครับเอาตัวนิยามในข้อที่1มาใช้อย่างนี้เลยครับ ราก ที่สอง ของ16รากที่สองของ16มันคืออะไรอ่ะ นะมันคืออะไรนักเรียนก็เขียนเลยครับมันคืออะไรครับจำนวน นะมันคือจำนวนจริง ที่ ยก กำลัง สอง แล้ว เท่ากับ16นักเรียนก็มาดูตรงนี้เลยนะจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ16นั่นก็หมายความว่าแสดงว่าค่ารากมันก็มีสองค่าคือค่ารากที่เป็นบวกกับค่ารากที่เป็นลบนักเรียนก็มาบอกเลยว่าเพราะฉะนั้น ราก ที่สอง นะรากที่สองของ16นะรากที่สองครูเขียนนี้ให้ชัดอีกนิดนึงรากที่สองที่เป็นบวก นะรากที่สองที่เป็นบวก ของ16นะ คือ รากที่สองของ16ที่เป็นบวกเราใช้สัญลักษณ์เลยเห็นไหมครับ และ รากที่สอง นะรากที่สองที่เป็น ลบ ของ16มันก็คือลบรากที่สองของ16นักเรียนก็มาสรุปคำตอบเลยครับ เห็นไหมเขาบอกว่ารากที่2ของ16คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วมันเท่ากับ16นักเรียนก็ไปคิดเลยอะไรล่ะจำนวนจริงอะไรที่ยกกำลังสองแล้วมันเท่ากับ16มันก็คือ4ไงเห็นไหม4ยกกำลังสองมันเท่ากับ16เห็นไหมครับ เข้าใจไหมฮะ4ยกกำลังสองแล้วมันเท่ากับ16นักเรียนเข้าใจนะแล้วนักเรียนก็มาใช้ในทฤษฎีข้อที่2ได้เลยเห็นไหม รากที่2ของ a ยกกำลังสองมันคือค่าสมบูรณ์ของ a ไงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย ครูก็ใส่รากลงไปว่า เพราะฉะนั้น รากที่2ของ4ยกกำลังสองจึงเท่ากับรากที่2ของ16เข้าใจไหม เข้าใจนะเพราะฉะนั้นครูจึงสรุปว่า นักเรียนรู้เรื่องนะครูจึงสรุปว่ารากที่2ของ16มันจึงเท่ากับ รากที่2ของ4ยกกำลัง2มันจึงเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ4ไงครับ เห็นไหมตามทฤษฎีข้อที่2เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของ4มันก็คืออะไรก็คือ2แสดงว่า2เป็นค่าโทษคือ4ครับโทษทีคือ4ก็แสดงว่า4เป็นรากที่2ของ16ที่เป็นบวก นักเรียนเข้าใจยัง ต่อไป มันมีอีกตัวนึงใช่ไหมค่ารากที่เป็นอะไรครับเป็นลบเพราะฉะนั้น นักเรียนก็มาใช้ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้น นะครับ ลบ4ไปยกกำลังสองแล้วมันเท่ากับ16ถูกไหมลบ4ยกกำลังสองแล้วมันเท่ากับ16นั่นก็หมายความว่าถ้าครูใส่รากลงไปครูใส่รากลงไป เข้าใจนะครูใส่รากลงไป ก็เป็นลบ4ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วเท่ากับรากที่สองของ16ที่เป็นลบ นะ ที่เป็นลบ โอเคไหมครับ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นครูจึงสรุปว่า ลบรากที่สองของ16จึงเท่ากับ ราก ถูกไหมลบรากที่สองของลบ4ยกกำลังสองซึ่งมันก็คือลบค่าสมบูรณ์ของลบ4มันก็จะเท่ากับลบ4ค่าสมบูรณ์ของลบ4ต้องได้4แล้วเครื่องหมายข้างหน้ามันเป็นลบก็คือลบ เข้าใจนะเพราะฉะนั้น ลบ4จึงเป็นรากที่2ที่เป็นลบของ16เพราะนั้นนักเรียนก็สรุปคำตอบได้เลยว่า เพราะฉะนั้น รากที่2ของ16ก็คือ ค่ารากที่เป็นบวกก็คือ4กับ ค่ารากที่เป็นลบก็คือลบ4นี่คือคำตอบ นักเรียนเข้าใจไหม ใช้หลักการข้อที่1ข้อที่2มาใช้ได้เลย โอเคไหมครับ นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นแล้วนะ รู้เรื่องนะครับอ่ะครูให้อีกข้อหนึ่งข้อที่2ดูนะอ่ะครูเปลี่ยนเป็นข้อที่2ครูเขียนโจทย์ข้อที่2นะ เพราะฉะนั้นข้อที่2ถ้าครูเขียนว่าอะไรถ้าครูเขียนว่าเศษ1ส่วน9เห็นไหมฮะ เขาให้หารากที่2ของเศษ1ส่วน9นักเรียนก็มาทำเลย รากที่2ของเศษ1ส่วน19เห็นไหมนักเรียนมาคิดเลย รากที่2ของเศษ1ส่วน 9มันคืออะไรมันก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับเห็นไหมเศษ1ส่วน9และไม่เพียงแต่ครูเปลี่ยนตัวเลขเท่านั้นเอง หลักเกณฑ์การคิดการทำเหมือนเดิมเธอก็ไปแทนว่ารากที่สองที่เป็นบวกของเศษ1ส่วน9นะ เศษ1ส่วน9คืออะไรคือรากที่สองที่เป็นบวกนักเรียนก็ใส่ลงไป เศษ1ส่วน9กับรากที่สองที่เป็นลบของใคร ของเศษ1ส่วน9ก็คืออะไรก็คือลบเศษ1ส่วน9นักเรียนก็ใส่ลงไป เข้าใจไหมครับนักเรียนก็ไปหาสิครับว่าจำนวนจริงอะไรอย่าลืมนะรากต้องคุมตัวส่วนด้วยนะครับ โอ้ต้องเขียนให้ชัดเจนนะ ต้องคุมตัวส่วนด้วย อ่ะนักเรียนก็ไปดูสิว่าอะไรที่มันยกกำลังสองแล้วมันเท่ากับเศษ1ส่วน9ล่ะมันก็คือ เรียนดูนะครับ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้เศษ1ส่วน9มันก็คือเศษ1ส่วน3นะครับ ยกกำลังสอง แล้วมันเท่ากับเศษ1ส่วน9นักเรียนก็ใส่ค่ารากลงไป สัญลักษณ์รากที่สองของเศษ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลังสองก็เท่ากับรากที่สองของเศษ1ส่วน9นักเรียนใส่สัญลักษณ์รากที่สองลงไปทั้งสองข้างเลย แล้วก็มาสรุปว่า เพราะฉะนั้น รากที่สองของเศษ1ส่วน9จึงเท่ากับ รากที่สองของเศษ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลังสองมันก็จะได้ค่าสมบูรณ์ของเศษ1ส่วน3ค่าสมบูรณ์ของเศษ1ส่วน3มันก็คือเศษ1ส่วน3นักเรียนเรียนไปแล้วนะครับเรื่องของค่าสมบูรณ์ ตัวนี้แหละครับคือรากที่สองของเศษ1ส่วน9ที่เป็นบวก อ้าวแล้วตอนนี้ที่เป็นลบล่ะอ้าวนักเรียนก็มาดู ที่เป็นลบ ที่เป็นลบ นักเรียนก็บอกสิครับเพราะฉะนั้นลบเศษ1ส่วน3ไง มันยกกำลังสองมันต้องเท่ากับเศษ1ส่วน9เราใส่เลยรากที่มันเป็นลบไง เข้าใจนักเรียนไหมครับเข้าใจนะฮะที่เป็นลบนักเรียนก็ใส่เลยครับใส่รากไปเลย เพราะฉะนั้น ลบ ของเศษ1ส่วน9มันจึงเท่ากับ ลบรากที่สองของลบเศษ1ส่วน3ยกกำลังสอง นักเรียนเข้าใจนะครูเขียนสลับที่ได้นะแล้วใส่เครื่องหมายลบไปเพราะเราต้องการหาค่ารากที่เป็นลบ นะเราสามารถใช้ทฤษฎีเรื่อง สมบัติ การสมมาตรไง a เท่ากับ b หรือ b เท่ากับ a ก็ได้ไงซ้ายเท่ากับขวาขวาเท่ากับซ้ายเพราะนั้นครูเขียนสลับที่กันได้ไอ้นี่ก็เหมือนกัน เห็นไหม ครูก็มาเขียนสลับที่กันเพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้นนักเรียนเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้น จึงสรุปว่า ลบ รากที่สองของเศษ1ส่วน9มันก็คือลบ ค่าสมบูรณ์ของลบเศษ1ส่วน3เนี่ยตามทฤษฎีข้อที่2ซึ่งมันก็คือลบเศษ1ส่วน3ค่าสมบูรณ์ของจำนวนจริงที่เป็นลบเมื่อถอดแล้วต้องได้บวกแต่เครื่องหมายข้างหน้ามันเป็นลบอยู่เราจึงได้ลบอย่าเอาลบเข้าไปคูณนะลบคูณในค่าสมบูรณ์ไม่ได้นะต้องถอดค่าสมบูรณ์ลงมาก่อนจึงจะเอาลบเข้าไปคูณได้ เพราะฉะนั้น ลบเศษ1ส่วน3จึงเป็นค่ารากที่2ที่เป็นลบของเศษ1ส่วน9ไงเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สรุปว่า รากที่2ของเศษ1ส่วน9คือ ก็ค่ารากที่เป็นบวกและ ค่ารากที่เป็นลบ ใครไม่เข้าใจบ้างครับ นี่คือข้อสรุปจากนิยามในทฤษฎีข้อ1กับข้อ2เอามาใช้ได้เลย ในการทำแบบฝึกหัด โอเคไหมสองข้อตัวอย่างนี้ยังมีนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจบ้างครับ นะไม่ว่าโจทย์จะอยู่ในลักษณะไหนก็ได้ถ้าเป็นข้อที่3ถ้าโจทย์ถามว่า 0.9 ล่ะ 0.09 ล่ะ ถามว่า 0.09 รากที่2ของมันมีค่ารากที่เป็นบวกเท่ากับเท่าไหร่มีค่ารากที่เป็นลบเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็เปลี่ยนเฉพาะตัวเลยตัวเลขเลย เห็นไหม เปลี่ยนเฉพาะตัวเลขใส่ลงไปเลย นะข้อที่3เนี่ยนักเรียนลงไปทำดู นะทำดูนะครับต้องทำนะครับสิ่งอะไรที่เคยให้ครูทำเธอต้องทำนะครับ นะลองไปทำดูก็เปลี่ยนสิครับรากที่2ของ 0.09 คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ 0.09 เพราะฉะนั้นรากที่เป็นรากที่2ที่เป็นบวกของ 0.09 มันคืออะไรก็เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เห็นไหมรากที่2ที่เป็นลบของ 0.09 คืออะไรก็คือค่ารากที่เป็นลบของ 0.09 แล้วเราก็มาคิดว่าอะไรล่ะจำนวนจริงอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ 0.09 มันก็จะได้ค่ารากที่เป็นบวกกับค่ารากที่เป็นลบ นักเรียนเข้าใจนะครับอ่ะเมื่อนักเรียนเข้าใจตรงนี้ปั๊บ นักเรียนมาทำแบบหัดเลยครับ นะถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้นักเรียนก็มาทำแบบหัดได้แล้ว เพราะนั้นสิ่งที่ครูพูดมาตรงนี้นักเรียนจะสังเกตว่า จำนวนที่ครูยกออกมานั้นเป็นในรูปของจำนวนตรรกอะไรครับตรรกยะ ถูกไหมที่มันยกกำลังสองและมันเท่ากับจำนวนตรรกยะที่โจทย์กำหนดให้ตอนนี้ถ้าเกิดมันเป็นอตรรกยะล่ะจำนวนที่มันไม่สามารถยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับจำนวนเดิมจำนวนนั้นเราเรียกว่าจำนวนอตรรกยะถูกไหมครับอ่ะตอนนี้ ครูก็ตอบเป็นข้อที่4ข้อที่3ครูให้เธอไปทำนะ ตอนนี้มาดูข้อที่4ข้อที่4เขาถามว่ารากที่2ของ2เนี่ย นะจงหารากที่2ของจำนวนจริงต่อไปนี้ในข้อที่1เราทำแล้วข้อที่2เราทำแล้วข้อที่3ครูให้เธอกลับไปทำเองนะ เพื่อเป็นการฝึกทบทวนว่าเธอเข้าใจไหมพอมาข้อที่2เขาให้หารากที่2เห็นไหมเขาให้หารากที่2เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มาบอกเลยสิครับวิธีทำ นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมเลยครับรากที่2รากที่2ที่เป็นบวกใช่ไหมรากที่2ของ รากที่2ของ2คืออะไรล่ะ นักเรียนต้องมาบอกตรงนี้ก่อนรากที่2ของ2คืออะไรก็คือจำนวนจริง นะคือจำนวนจริงที่ยก นะที่ยกกำลังสอง แล้ว นะที่ยกกำลังสองนะฮะที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ2เข้าใจยังนักเรียนก็ไปหาเลยครับหาอะไรก่อนค่ารากที่เป็นบวกนักเรียนก็เขียนว่า รากที่สอง นะรากที่สองที่เป็นบวก นะรากที่สองที่เป็นบวกของใคร ของสองมันคืออะไร มันก็คือตัวนี้ เห็นไหมมันก็คือตัวนี้และ รากที่สอง ที่เป็นลบ นะและรากที่สองที่เป็นลบของใคร ของสองมันก็คืออะไร ลบรากที่สองของสอง นักเรียนเข้าใจตรงนี้ไหมครับ เข้าใจนะเพราะนั้นถ้ากรณีที่มันเป็นจำนวนตรรกยะเห็นไหมมันเป็นจำนวนตรรกยะ เห็นไหมรากที่สองที่เป็นบวกรากที่สองเป็นลบนักเรียนก็มาคิดสิครับว่า เพราะฉะนั้น จำนวนจริงอะไรล่ะที่มันยกกำลังสองแล้วมันเท่ากับสองไง เห็นไหมรากที่สองของสองคือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วต้องเท่ากับสอง มันก็คือตัวนี้นะฮะ เห็นไหมตัวนี้เอาไปยกกำลังสอง แล้วมันเท่ากับสอง เข้าใจหรือยัง ตรงนี้ครูสอนไปแล้วนะ อ่ะเพื่อให้เธอได้เข้าใจนิดนึงอ่ะครูทบทวนตรงนี้ให้ รากที่สองของสองมันยกกำลังสองเนี่ยมันหมายความว่ารากที่สองของสองคูณกับรากที่สองของสองมันต้องได้เท่ากับสอง เห็นไหม หรืออีกตัวหนึ่ง หรืออีกตัวหนึ่งก็คือ ลบ รากที่สองของสองยกกำลังสอง มันก็คือลบ รากที่สองของสอง คูณกับลบรากที่สองของสองไหมลบคูณลบเป็นบวก มันก็จะได้ สอง ทันไหมครับนักเรียน ทันนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้น ถ้ากรณีที่มันเป็นจำนวนอะไรตรรกยะ เพราะนั้นรากที่สองของสอง มันก็คือไอ้ตัวเนี้ย ไปยกกำลังสองแล้วมันเท่ากับสอง และอีกตัวคืออะไร และ ลบรากที่สองของสองมันไปยกกำลังสองแล้วเท่ากับสองไง นักเรียนเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นครูจึงสรุปว่า รากที่สอง ของ สอง คือ ก็คืออะไรก็คือค่ารากที่เป็นบวก เห็นไหมและ ค่ารากที่เป็นลบ จบ นี่คือรากที่สองที่กรณีที่มันเป็นจำนวนอะไรครับอตรรกยะ เพราะนั้นถ้าเกิดข้อที่ห้าอ้าวถ้าเกิดข้อที่ห้า ข้อที่ห้า เขาให้โจทย์มาว่าเป็นรากที่สองของเจ็ดอย่างเนี้ย ให้หารากที่สองของเจ็ด นักเรียนก็ทำตามนี้เลยครับเพียงแต่เปลี่ยนรากที่สองของสองมาเป็นรากที่สองของเจ็ดนักเรียนก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้ รากที่สองของสองคือจำนวนรากที่สองของใครของเจ็ดเนี่ยนักเรียนก็มาเปลี่ยนสองเป็นเจ็ด เห็นไหมคือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับเจ็ด เห็นไหมก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นรากที่สองที่เป็นบวกของใครของเจ็ด เห็นไหมมันก็คือรากที่สองของเจ็ด และรากที่สองที่เป็นลบของเจ็ด มันก็คืออะไรลบรากที่สองของเจ็ด นั่นก็หมายความว่าถ้า รากที่สองของเจ็ดมันไปยกกำลังสองเห็นไหมมันจึงเท่ากับเจ็ด เห็นไหมฮะและลบรากที่สองของเจ็ดเห็นไหมมันไปยกกำลังสองแล้วมันก็เท่ากับเจ็ด นักเรียนเข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นรากที่สองของเจ็ด มันก็คือค่ารากที่เป็นบวก กับค่ารากที่เป็นลบ มีใครไม่เข้าใจบ้างครับ ในกรณีที่มันเป็นจำนวนอตรรกยะ อ่ะนักเรียนเข้าใจแล้วนะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือแบบฝึกนะนักเรียนก็สามารถที่จะทำได้แล้วอ่ะ ครูลบนะทั้งหมดนี้ นำความรู้จากตัวอย่างนี้ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดนะครับอ่ะดูแบบฝึกหัดเลยครับ ดูแบบฝึกหัดเลยครับ แบบฝึกหัด โอเคนะแบบฝึกหัดเขาบอกว่าไง จงหา ราก ที่สอง ของ จำนวน ต่อไปนี้ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง ครูให้แบบฝึกหัดมาว่างี้แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง625ข้อที่สอง121ข้อที่สาม เศษ4ส่วน25ข้อที่สี่ 0.49 ทันไหมฮะ ทันนะครับ ข้อที่สี่ข้อที่ห้า 0.36 ข้อที่หก 13และข้อที่เจ็ด 21อ่ะ นั่นหมายความว่า เขาให้หาว่ารากที่สองทั้งหมด7ข้อนี้ เธอต้องตอบค่ารากที่เป็นบวกกับค่ารากที่เป็นลบทั้ง7ข้อดูจากตัวอย่างที่ครูให้ไปทั้งหมดเลียนแบบจากตัวอย่างเลยเพียงแต่เปลี่ยนตัวเลขเท่านั้นเองข้อความเหมือนเดิมเพราะนั้นอย่าทำมาให้ผิดนะจากแบบฝึกหัดนี้นะครับ ก็ สำหรับ ตอนที่1ในวันนี้ นะครับก็ เรื่อง การหารากที่สองของจำนวนจริงใดๆที่มันเป็นจำนวนตรรกยะกับอตรรกยะแล้วก็ให้แบบฝึกเธอไปทำ7ข้อกรุณาทำลงในสมุดแบบฝึกหัดด้วยนะครับ คนที่อยู่ที่บ้านเมื่อทำลงในสมุดแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว ส่งมาทางไลน์ นะครับส่วนคนที่อยู่ที่โรงเรียน ทำลงในสมุดแบบฝึกหัด และ มาส่งบนโต๊ะครู นะครับ โอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย